สวัสดีครับบ่าวบอยขวัญใจ Channel ครับ มื้อนี้ครับพี่น้องเขาดงครับผมพี่น้องครับ มารอบสองครับผมพี่น้อง คือเก่าครับผมพี่น้องครับ คือเก่าคือเก่าพี่น้องครับเก็บเห็ดเผาะครับผมพี่น้อง นี่ พี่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 น้อง โอ้พี่น้องพี่น้อง พี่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  พูดนะครับ มาเด้อครับผมพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
บอกว่าอย่ามาขี่อยู่
คุณดอกนึงฟางฟางนั่นข้างในผม
นี่ตายแบบนี้ ไม่ใช่เพิ่งบอกมาเพิ่งเก็บ
ใส่เบิ้งนี่เดี๋ยวฟังดอกหนึ่ง
นั่น มึงที่ไหนตอนไหนไม่เห็น
ปาดเทียให้ผัวออก เขาเอาอยู่อุ้มในปอยนี่ฮะเบิ่งนี่คือเอามา
คุณนะครับ ใส่นี่ได้
ได้บ่ได้สองกำ
สองกำใส่เบิ้งเฮ็ดท่าสองกำเบิ้ง
เบิ่งของข่อยดี
สองกำมือนี่ดีอีกอ่ะ
ใส่เฮ็ดท่าสองกำเบิ้ง
สองกำมัน ก็ได้มากำแบบใดกำหน่อยกำใหญ่
แต่สิบ่กำซ้ำก่อนบ่
บ่บ่ซ้ำ
พี่น้อง
กำละกำบ่คือกัน
คุณนะครับผมอู้พี่น้องดอกเห็ด ดอกเห็ดดอกเห็ดครับผมพี่น้อง
ไม่เสียที่รถไม่ได้พอ
บ่เห็นบ่มาสักที
ให้มาขี่อยู่
นี่เลยสองดอกนี่
ใส่ โอ้ย
อีดอกหนึ่ง
หากินมา
โอ๊ย
รอให้ไฟเอาบักบกไปก่อน
พี่ได้ พี่ตรวจอยู่พี่
น่ะเห็นบ่
เรียนส่วนเราไปในควันข่อยมา คุณนะ
ออกอ่อนๆได้รุ่นนี่
พี่ว่า เอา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 เข้าไป
หาเห็ดผอครับพี่น้อง
บอกว่าอย่ามาขี่อยู่
เอาเข้าไป
ฝุ่นฝุ่นฟางฝุ่นยุ่นนุ่นนุ่นฝุ่น ตั้งใจเคลียร์กันแล้วเนี่ย เขาบอกให้หนูเคลียร์ได้เลย
แม่ ไปเคลียร์พี่
นี่เห็ดเกิดขึ้น
ไปตัวจากบ่มาอีหลีตอนนี้ เอ้าเสียง
เดี๋ยวไป
เคลียร์เคลียร์
คุณนะครับผมพี่น้อง โอ้คือเนาะสองสามดอกนั่น
ขวาห้อง พยานให้
ฝนตกแห้งมันคำเนาะบ้านนี่คือว่าบ่มีบ่มีคนสิเข้ามา
พี่พี่น้อง
จังได้เต็มดง
พี่พี่น้องเก็บเห็ดเผาะน้ำกันครับผมพี่น้องครับ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อุ้ยโอ้ยมากมากขี้อยู่ง่ายง่ายมาก
ป้าดดอกเลยป่ะ
อือบอกไง
เดี๋ยวนะ ทำให้กีหนังง่วง โอ้ยแก่เลย
เอามาก่อน
พี่พี่น้อง
เอาเบิดอะไร ไปตุ่ม
เท่าปานใดก็แห้งเท่าแห้งเท่าแห้งแซ่บครับคำว่าหนังพี่น้อง
ไปตุ่ม แห้งแห้งครับ ต้มกับนมเนี่ยอู้ใจเสียครับ
เห็ดเผาะหนังเท่าก็คล้ายก็เห็ดเผาะฝ่ายอยู่ดอกพี่น้องผม
โอ้ยพอสายกินไม่ได้ดอกไม่เท่าละ ตอนนี้ดีดอกนึง
ใช่ละ
ตาแบบดีพี่ยศ นั่นเห็นบ่หมดไปหมดมาเห็นบ่เขาฟาละเหมาะอีกละ
อืมมันเข้ามาดูสิฮะมันสิหาทางออกบ่ได้
โอ้ยออกหลายยีได้แม่บ่งไอ้ป้าเนี่ยก็ไล่ไล่ดิ
เออเดี๋ยวเขาเสียงมันเหนื่อย โอ้ยนี่นี่
<laughs> เมื่อแม่
แค่ย่างเดียว บ่แล้วเป็นจริงแล้วบ่
ครับพี่น้องครับ
ไปจะไปดูนี่
เก็บรอบสองครับผมพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับผม
ไปไกลก่อนไปไกล อยู่ยังไง
<laughs> หมูอยู่ไก่สู้ดอก <laughs> เอาโหลด ขั้นไปใกล้กันมันส่วนกันตัวมันหาบ่เห็น มันไว
ข้างคุณมาเก็ตให้ถึงข้ามมาเก็ตบ่ได้แล้ว ไปค่ะมาโลก
อู้ใส่เกลือเฮ็ดน้ำแบบว่าเขาอู้ให้มันสุกเลยนะบ่ให้มันขิวบางคนต้มพอเร็วๆเนี่ยมันขิวบ่แซ่บ
พี่น้อง ไอ้ฟางออกจากอันอุ้มบ่ได้แล้ว
โอ้ยแต่นี่ยังไงนะไม่บอกว่า
ขั้นนั้นขั้นเข้ามวนไปหาเก็บเห็ดอันเพิ่งท่ามัน
โอ้ยสุกแล้วมันนุ่มๆเลยโอ้ยแกกิน
พี่น้อง
หนังมันไอ้ยำ
พี่น้องพี่น้องมาเด้อครับผม มางานเห็ดพอน้ำกันครับผมพี่น้อง
หาพ่อเป็นยังไง
เคี่ยเห็ดพอบ่ บ่เคี่ยเห็ดพอบ่บ่ หลายเคี่ยเห็ดพอบ่ มองได้มีเห็ดพอกระบอกแน่ มองได้มีเห็ดพอกระบอกแน่ พี่น้องผม ขอนนึงเลยพี่น้อง
หน้ามันหัวผีได้บอกก่อน
หืม
จ้า
สี่สี่ดอกสี่ดอกครับผมพี่น้อง ดอกอ่อนๆเลยเด้คุณน่ะ
แม่นกันบ่
พี่น้อง ครับ
ไม่ใช่เกียร์บ่
พี่พี่พี่น้องพี่ พี่สองดอกนึงครับ
ไม่ใช่เนี่ยก็ไปบอกแต่ให้ใกล้เท่าอยู่หันน่ะ
นี่ดอกนึงพี่น้องดอกอ่อนๆอยู่ครับมองนี่หาก็ออกดินี่อ้ายเทียบบ่ คุณครับดอกนึง
ไม่ได้แล้วบอกเอาดอกเกี้ยว
ฟางฟาง ขายให้เราเด้อฟาง ขายให้เรา นะฮะ โอเคเห็ดพอน้ำกันครับผมพี่น้องครับ
มันจะได้ได้เก็บหรอ
นี่ครับผมพี่น้อง พี่พี่น้องผม มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่อีกแล้วครับผม ครับผมพี่น้องดอกนึง เห็นแล้วครับพี่ครับดอกนึงครับพี่น้องผม สามดอกสามดอกครับพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาสมองเก่าก็ยังได้อยู่บ่ฟัง ครับผมติดตามกันครับพี่น้องผม เนาะ เออเราเมื่อเราเก็บเอาบักหลายของเฮาหุ่นว่าจาก
นะเขาเอาเฮ็ดฟังเห็นบ่
มีคนหยาดเด้ เอาเก็บเห็ดประจากทั้งผุน
สีอะไรเงี้ยอยู่นี่ หัวฟ้าเลย
พี่น้อง มามาครับผมพี่น้องมาเก็บเห็ดกันครับ โอ้กินขอตา ทั้งนี้บ่อันนี้ปันใดไป ลุ้นน้ำกันครับ มาครับผมพี่น้อง ห้องนี้ครับ มันขึ้นครับผมพี่น้องครับ นะครับ เก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องผม อีหยังกัดหลังข่อย มดแดงกัดพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้ช่องของบ่าวบอยคนใช้ Channel เด้อพี่น้องผม ฝากความมาความเพียงไว้น้ำพี่น้ำน้องด้วยครับ ของทุกหมองทุกบอลครับผม โอ้ พี่น้อง คุณเก็บเห็ดไปนำกันครับผมพี่น้องครับ รุ่นเก็บเห็ดไปนำกันครับผมพี่น้อง นี่ครับดอก เก็บเพื่อความพี่น้องเขามารับชมเบิ้งแล้วก็เบิ่งเพื่อความ สนุกไปนำกันเด้อครับผมพี่น้องครับเขามาเบิ้ง เห็ดบ้านเฮาครับผมพี่น้องครับมาเบิ้งเห็ดบ้านเฮาพี่น้อง พี่น้อง เก็บเห็ดนำกันครับผมพี่น้องครับมาลุ้นมาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องผมมาเด้อ ครับผมพี่น้องครับ สามดอกพี่น้อง
มันออกเรื่อยไปเรื่อยเลย
ยังไง
มันออกไปเรื่อยอยู่อ่ะ
จับ นี่เด็ดดอกนึง มาครับผมพี่น้องครับ เก็บเห็ดเผาะนำกันครับผมพี่น้องเมื่อนี้ มาลุ้นมาเป็นกำลังแรงใจให้ช่องของบ่าวบอยนำนี้เด้อครับกดไลค์กดติดตามให้นำนี้เด้อครับพี่หอยดินที่อีสานครับคุณ
หาเห็ดครับหาเห็ด ไปเลย
มอมโบก็มาพี่น้อง
ไปทางสิเป็นไง
กับขนุนก็มา
ไปทางสิเป็นไง
ไปที่ไปซะก็ไป เก็บเห็ดนำกันพี่น้องผม มาเด้อครับพี่น้อง ห้องอีเมลแหล่นะแล้วมาเคลียร์ ว่างั้นเราได้บักหลายน้องประจักษ์ มองเดียวครับผมพี่น้อง กำนึงนะพี่น้อง นะครับ เห็ดครับ กันครับผมพี่น้อง ดูน้ำกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ กดไลค์กดแชร์เด้อครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับผมพี่น้อง บ่าวบอยสิขอตัวหาเห็ดกันครับผมพี่น้องครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เงินทองผู้เหตุการณ์เหตุงานก็ดีเด้อพี่น้อง หมดหนี้หมดสิน บ่มีโรคมีภัยครับผมพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ
นะครับ มาที่ดงอีคึมนะครับ
ของบ่าวบอยครับ ของพี่ห้อยดินครับผมพี่น้องได้คือกันครับผมพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังจิตกำลังใจแน่
สิเป็นโลอยู่แล้วครับผม จะได้ดูดอกครับจากโลพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
แม่นบ่แม่น
ก้มยังนะก้มยังนะแม่น แม่น
ดอกหมาก
<laughs>
มักใหญ่ๆ